ไม่ทราบว่ามีใครที่กำลังหาบ้านที่ให้ทั้งความสงบส่วนตัว สะดวกสบาย และอยู่ใกล้กับวิวธรรมชาติอยู่ไหมคะ วันนี้จะพามาชมบ้านนะคะทำเลดี อยู่ที่ตำบลเกาะพลับพลานะคะอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี หรือที่เราเรียกกันว่าเขางูค่ะ โดยบ้านของเราตรงนี้นะคะ จะรายล้อมไปด้วยภูเขาค่ะ หรือก็คือเขางูที่จังหวัดราชบุรีนั่นเอง โดยบ้านตรงนี้นะคะจะมีทั้งหมด สอง หลังค่ะ หลังละประมาณ ห้าสิบ ตารางวา ขนาดตัวบ้านนะคะก็จะมีขนาดอยู่ที่ สอง ห้องนอนแล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ โดยบริเวณภายในบ้านเราก็จะทำโซนครัวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แยกห้องครัวมาให้เลย โดยบ้านตรงนี้นะคะ จะใช้เวลาเข้าไปยังตัวเมืองถ้าเทียบกับโรบินสันราชบุรี และโรงพยาบาลราชบุรีแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แต่บางทีถ้าจะหาของกินนะคะ จะไปแค่ตลาดนัดก็มีตลาดนัดใกล้ๆค่ะ ก็คือตลาดนัดที่เขางู หรือจะขยับไปอีกนิดนะคะ ไปที่ตลาดนัดทุ่งปอ ตรงเจดีย์หักก็ใช้เวลาเพียงไม่ถึง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ โดยจุดเด่นใกล้ๆบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะมีคาเฟ่ค่ะ หรือร้านอาหารพหลวิวที่เขางู ใกล้กับอุทยานหินเขางูนะคะ แล้วก็มีเซเว่นใกล้ๆด้วย สามารถสั่ง เดลิเวอรี่ มาได้เลยค่ะ เรื่องความสะดวกสบายนี่ไม่ต้องห่วงเลย บ้านตรงนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ครอบครัวไม่ใหญ่ค่ะ อยู่กันอย่างอบอุ่น สบายๆ สงบส่วนตัว แถมงบประหยัดด้วยนะคะ เพียงแค่ สอง ล้านต้นๆเท่านั้นเองค่ะ โดยบ้านจะเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ เพดานสูง โปร่งสบายแน่นอน ต่อมาในส่วนของแถมนะคะ เราก็จะฟรีค่ะ ค่าใช้จ่ายในวันโอน แล้วก็ฟรีนะคะ มิเตอร์น้ำ และมิเตอร์ไฟค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เราจะมีฟรีแอร์ค่ะ บริเวณห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกให้ด้วยอีกหนึ่งตัว ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่อำเภอเมืองราชบุรีนะคะ ไม่ไกลตัวเมืองมาก ยังไงก็ลองมาแวะชมหลังนี้กันได้เลย เพราะว่าไหนจะราคาย่อมเยา เอื้อมถึง ราคาถูก วิวธรรมชาตินะคะ วิวเขางูสวยงาม สงบส่วนตัว ไม่ไกลตัวเมืองแบบนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ หากต้องการเข้าชมตัวบ้านนะคะ สามารถนัดชมล่วงหน้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านบนคลิป หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ